เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะTANDIKATERนะไว้อยู่กับวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดอันดับกันอีกเช่นเคยเนาะในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับในเดือนกุมภาพันธ์ในสัปดาห์ที่หนึ่งนั่นเองนะสำหรับใครที่ต้องการเกมใหม่หรือว่าสำหรับใครที่หาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทีก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างคลิปเลยเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเคยมีปัญหาที่แบบว่าเราเนี่ยเล่นเกมอยู่ดีเครื่องหน่วงเครื่องกระตุกหรือว่าเราเนี่ยอยากเล่นเกมมาใหม่แต่ว่าเครื่องเราเนี่ยไม่รับรองเรื่องนี้จะหมดไปเมื่อคุณมี Nox Player เป็นโปรแกรมจำลองมือถือในคอมที่สามารถเล่นเกมต่างๆที่เราต้องการจะเล่นได้ไม่เกมสเปคต่ำถึงเกมสเปคสูงเลยทีเดียวมีความเสถียรค่อนข้างจะสูงในการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความไหลลื่นมากๆนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราสามารถเลือกรุ่นมือถือได้ตามใจชอบเลยคือแบบมีมือถือ Android หลายรุ่นให้เราเลือกแล้วแถมยังปรับภาพได้สุดในเกมด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับ Nox Player สามารถโหลดฟรีผ่าน Google ได้โดยการพิมพ์ Nox Player ในการค้นหาของ Google เลยหรือว่าจะโหลดในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในใต้ล่างคลิปเลยนะเราก็มาอยู่ที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมแรกของเราในวันนี้นี่ครับก็ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Corner Strike นั่นเองนะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงที่มีความจำเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือแบบภาพกราฟิกเนี่ยก็มือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอนเลยนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปเล่นกันแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งภาพกราฟิกถือว่าออกแนว polygon นะครับแล้วก็เป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคเลยนะสามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงใน Play Store ไทยนะครับสามารถไปโหลดที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนั่นเองนะครับลองโหลดเล่นกันดูนะ เกมที่สองเนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนวเล่นกับเพื่อนผสมแนวเอาชีวิตรอดด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The ตะบังนั่นเองนะครับชื่อจะแปลกๆไปหน่อยนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยอยู่ในป่าที่เราเนี่ยไปตั้งแคมป์กันที่อยู่ใกล้ๆเมืองแห่งตำนานที่เป็นรูปปั้นแห่งผีสิงนะครับก็เพื่อนคนนึงเนี่ยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเราเนี่ยก็ต้องพยายามติดต่อสื่อสารกับตำรวจที่จะมาช่วยเราให้ได้นะในที่เราอยู่นั้นก็จะมีพวกปีศาจคอยดักฆ่าหรือว่าดักล่าเราอยู่นั่นเองเราเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปรีบูตหอคอยที่อยู่ห่างจากค่ายที่ค่อนข้างจะมี ค่อนข้างจะไก่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆคือมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับคือแบบเป็นเกมที่ค่อนข้างจะถือว่าแบบว่าใครที่ชอบแบบแนวแบบว่า survival เอาชีวิตรอดแล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยเนี่ยคือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับภาพเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ
I'm so forward when I met you. Act so foreign, yeah, you're not cute. Yeah, I thought I'm never gonna ever wreck you. And I promise never gonna ever test you. Now you're gonna get my best. You are not like the rest. No.
เกมที่สามเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์เกมที่มีชื่อว่า The Lizard Man นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็มีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยต้องไปสืบหาเพื่อนๆที่ถูกลักพาตัวไปจากปีศาจตัวเขียวที่อยู่ในรถไฟใต้ดินที่ถูกทิ้งร้างนั่นเองนะครับเราเนี่ยก็ต้องค้นหาเพื่อนๆที่หายไปให้ได้นั่นเองนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูได้นะภาพกราฟิกในเกมเนี่ยก็ถือว่าสวยแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะถือว่าแบบมือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้นะ
We never took another shot me cold. Won't even turn the light on. Tell me no, so now control. I'm high as hell, but I'm low. Yeah, you got no more time for me. Looking for that right sign coming.
สำหรับเกมที่สี่เนี่ยนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงเป็นภาพมุมมองมุมสูงอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Outfire นั่นเองนะครับ Outfire เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงที่เราเนี่ยจะแบ่งทีมเป็น สี่ วี เอส สี่ เพื่อประชันกันนั่นเองนะครับในการเล่นเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนั่นเองนะครับก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับจะมีโหมดพวกยึดธง Deathmatch หรือว่า Battle Royale เนี่ยก็จะมีให้เราด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกออกแนวน่ารักน่ารักหน่อยแล้วก็มีพวกสกง skin ตัวละครให้เราไปแต่งด้วยนั่นเองนะครับส่วนภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แบบว่ายิงการภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะ
We never took another shot me cold. Won't even turn the light on. Tell me no, so now control. I'm high as hell, but I'm low.
เราก็มาถึงครึ่งทางที่ร้อยแล้วนะครับเกมที่ครึ่งทางเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถแล้วก็อยากหาเกมแนวขับรถมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมขับรถเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fast Street นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวขับรถที่ มีภาพที่ค่อนข้างจะสวยเลย แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีรถต่างๆให้เราเลือกถึง สิบหก กว่าคันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่แบบว่าอยากหาเกมขับรถมันๆเพลินๆเล่นอยู่เนี่ยไปลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ แล้วเกมนี้นะครับรับรองระบบออนไลน์ด้วยนะ คือแบบใครที่เบื่อแบบออฟไลน์แล้วก็อยากหาเกมแบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นนะครับ ก็คือไปลองเล่นเกมนี้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับสามารถเล่นรับรองออนไลน์ได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะ เกมที่หกเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนว horror ผสมแนวแก้ไขปริศนา แล้วก็อยากหาเกม ผีเล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Teddy Freddy นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยตื่นมาใน บ้านหลังหนึ่งแล้วเราเนี่ยไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยก็ต้องออกจากที่นั่นให้ได้เลยนะครับเพราะว่าบ้านนี้มันค่อนข้างจะมีความน่ากลัวนี่ในการออกจากที่นั่นนะครับก็ เป็นการออกที่ค่อนข้างที่ออกยากมากๆเมื่อเราเนี่ยก็ต้องแก้ไขแก้ไขปริศนาต่างๆเพื่อจะออกไปให้ได้นั่นเองนะครับเนาะลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้แล้วก็จะเป็นภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งก็จะภาพกราฟิกเนี่ยจะออกแนว dark ๆหน่อยนะ ก็มาอยู่ที่เกมที่ เจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Lego Hacker นั่นเองนะ เกมนี้นะครับก็เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแฮกเกอร์มืออาชีพที่เราเนี่ยต้องมาหาข้อมูลที่เป็นความจริงนั่นเอง เพราะว่าในตัวเกมนี้คือแบบข่าวหรือว่าข้อมูลที่เราได้รับมาเป็นมันเป็นเรื่องโกหกนั่นเอง เราเนี่ยก็ต้องมาล้วงข้อมูลที่เป็นความจริงในสถานที่ต่างๆให้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในการล้วงข้อมูลนะครับก็ค่อนข้างจะมีความยากอยู่นั่นเองคือจะมีพวกตำรวจที่คอยตรวจตาอยู่ในพวกอาคารสถานที่อะไรต่างๆนะคือเราเนี่ยก็ต้องแบบว่าซ่อนตัวแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลให้ได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงแล้วภาพเนี่ยจะออกสไตล์ polygon นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบชอบสไตล์ polygon แล้วคือห้ามพลาดเลย แต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับสามารถไปซื้อเล่นกันได้นั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูด้วยกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในแบบว่าซ่อนแอบหรือว่าลักลอบเข้าไปนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูแล้วกัน เกมที่แปดเนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนวขี่เครื่องบินรบแล้วก็อยากหาเกมแนวขี่เครื่องบินรบเล่นอยู่เนี่ยคือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Warhammer นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยหรือว่าไปขี่ยิงรบกันในดาวต่างๆที่มีมากถึง ยี่สิบ กว่าภารกิจเลยทีเดียวให้เราไปเล่นกันนะครับแล้วก็ภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกอาวุธต่างๆที่สามารถอัปเกรดตัวเครื่องบินเราได้นั่นเองนะก็เป็นอีกเกมนึงที่แบบ มาใหม่แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความมันแล้วก็จะมีความสนุกในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์แบบว่าออกจากเก่าหน่อยแต่ว่าเกมนี้นะครับจะมีพวกกราฟิก background ว่ากราฟิกดาวต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความสวยงามมากๆเลยภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามเลยทีเดียวนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่เก้าหรือว่าเกมรองอันดับสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Play Together นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ออกแนว Open World นั่นเองนะครับแล้วเกมนี้นะครับก็จะมี อะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคือแบบมันค่อนข้างที่จะทำได้ก็เยอะๆเลยแม้ทั้งการทำงานหรือว่าเราเนี่ยสามารถไปเล่นกีฬาเล่นอะไรต่างๆได้ตามใจเราเลยแล้วก็เราเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะคือแบบเกมนี้มันค่อนข้างจะแบบ เป็นแบบเราทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเป็นแนว Open World ที่แบบว่าเปิดโลกอิสระนั่นเองภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์สุดน่ารักแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใน Play Store นะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะ เราก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมสุดท้ายของเราในวันนี้ก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว อาร์ พี จี แล้วก็อยากหาเกมแนว อาร์ พี จี เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ocean Horn นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่มีภาพแนวสไตล์แนว แปด บิตนั่นเองนะครับแล้วก็ในตัวเกมนี้นะก็จะมี quest ต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็จะมีพวกวงพวกบอสหรือว่าพวกปีศาจต่างๆให้เราจัดการเลยแล้วเกมนี้นะครับจะ มีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ก็จะมีพวกสายวงสายเวทสายตีสายยิงใกล้นะครับ ก็จะมีให้เราเลย แล้วก็เราเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะ คือแบบสามารถแบบถ้าใครเบื่อว่าการเล่นคนเดียวแล้วก็อยากเล่นกับเพื่อนด้วยเนี่ยคือไปลองเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็จะมีไอทงไอเทมที่ drop ลงมาจาก ตัวของศัตรูด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนั่นเองนะ ภาพกราฟิกเนี่ยก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมประจำสัปดาห์นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะได้เกมไปโหลดเล่นกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม